มันคือไทม์ไลน์ใหม่และคุณคนใหม่ สวัสดีคุณคนที่รัก เราคือสภาสูงสิริอุส เรายินดีที่ได้พูดคุยกับคุณเสมอ ขอบคุณช่องทางสำหรับการถ่ายทอดเรื่องราวนี้ หลายคนทราบอยู่แล้วว่าตนเองเข้าสู่ไทม์ไลน์ใหม่ ซึ่งเป็นเส้นทางที่เร็วกว่ามากในการตื่นรู้ของมนุษยชาติ ไทม์ไลน์นี้นำเสนอข้อมูลเชิงลึกอันน่าทึ่งเกี่ยวกับวาระซ่อนเร้นและการหลอกลวงของผู้ที่ต้องการควบคุมคุณ บุคคลจำนวนมากกำลังอยู่ในภาวะของการสังเกตคอยแกะเปลือกของการหลอกลวงที่ปกปิดความจริงจากมุมมองของมนุษยชาติ กระบวนการเปิดเผยนี้เป็นขั้นตอนสำคัญและจำเป็นที่ต้องดำเนินการเพื่อก้าวไปสู่สังคมที่รวบรวมหลักการของมิติที่ 5 ซึ่งเป็นจุดที่โลกกำลังมุ่งหน้าไปในการเดินทางสู่สถานที่ที่สูงขึ้นของจิตสำนึกและวิถีแห่งการเป็น ในช่วงแห่งการเปลี่ยนแปลงนี้ สิ่งสำคัญคือต้องหลีกเลี่ยงการตัดสินหรือยึดติดกับข้อมูลใดที่คุณอาจพบเจอ สิ่งสำคัญคือต้องเรียนรู้จากสิ่งที่คุณค้นพบ ผสานบทเรียนเหล่านั้นเข้ากับชีวิต และนำสิ่งที่เป็นประโยชน์สูงสุดสำหรับคุณ และความเป็นอยู่ที่ดีของส่วนรวมไปปฏิบัติ จำไว้ว่าการจดจ่ออยู่กับอดีต ซึ่งยังคงมีชีวิตอยู่ในพลังงานของช่วงเวลานั้น อาจทำให้คุณจมอยู่ในความซ้ำซากจำเจ ในทางกลับกัน สิ่งสำคัญคือต้องรับบทบาทผู้สังเกตการณ์โดยรักษาความรู้สึกไม่ยึดติดไว้ ซึ่งจะช่วยป้องกันไม่ให้คุณติดอยู่ในความปั่นป่วนทางอารมณ์ที่มักเกิดขึ้นพร้อมกับการเปิดเผยข้อมูลดังกล่าว การจดจ่ออยู่กับแสงสว่างภายใน และการเปลี่ยนแปลงส่วนตัวนั้นสำคัญอย่างยิ่ง ใช้ช่วงเวลานี้เป็นเครื่องมืออันทรงพลัง สำหรับการปรับปรุงตนเอง และการสร้างโลกใหม่ ช่วงเวลาแห่งการทบทวนตนเอง และการเปิดเผยตนเองนี้ เป็นโอกาสในการปลูกฝัง ความเข้าใจ ที่ลึกซึ้งยิ่งขึ้นเกี่ยวกับตนเอง และโลกรอบตัวคุณ เวลาเหล่านี้ คุณกำลังก้าวเข้าสู่ตัวตนใหม่ของตัวเอง ซึ่งสั่นสะเทือนด้วยแรงสั่นสะเทือนที่สูงขึ้น และจิตสำนึกที่แผ่ขยายไทม์ไลน์ใหม่ ที่คุณเพิ่งเข้ามา ไม่ใช่แค่เส้นทางใหม่เท่านั้น แต่ยังบ่งบอกถึงการเกิดขึ้นของตัวคุณ ตัวคุณคนใหม่นี้ ได้รับการปลดปล่อย จากภาระของความผูกพันในอดีต ความเจ็บปวดและบาดแผลที่เคยครอบงำชีวิต สิ่งสำคัญคือต้องปล่อยพลังงานเชิงลบในอดีต ทั้งหมดออกไปอย่างมีสติ และต้องแน่ใจว่าพลังงานเหล่านี้จะไม่พาคุณเข้าสู่ไทม์ไลน์ใหม่ของการดำรงอยู่นี้ ตัวตนใหม่ของคุณมีลายเซ็นพลังงานที่แตกต่างออกไป ซึ่งเป็นอิสระจากพันธกรรมเดิมที่อาจส่งผลต่อประสบการณ์ของคุณ ก่อนหน้านี้ อิสรภาพใหม่นี้ ช่วยให้รักษาและเปลี่ยนแปลงตนเองได้ อย่างรวดเร็ว เนื่องจากไม่ต้องแบกรับภาระปัญหา ที่ยังไม่ได้แก้ไขอีก ในขณะที่ก้าวผ่าน ช่วงเวลาแห่งการเปิดเผยนี้ คุณไม่ได้แค่เปิดเผยความจริง ที่ซ่อนอยู่ในโลกเท่านั้น แต่ยังเผชิญหน้ากับความจริงภายในที่คุณอาจกวาดซ่อนไว้ใต้พรม ในชีวิตของคุณเองอีกด้วย การไหลเข้าของความตระหนักรู้ใหม่นี้ สามารถกระตุ้นอารมณ์ต่างๆได้ และสิ่งสำคัญคือ ต้องจำไว้ว่า ต้องสังเกตความรู้สึกเหล่านี้ โดยไม่ปล่อยให้มันครอบงำคุณ ยอมรับอารมณ์ที่เกิดขึ้น จากนั้นปล่อยมันไป
เพราะมันไม่เป็นประโยชน์ต่อจุดประสงค์ที่สูงขึ้นของคุณ
หรือการเดินทางข้างหน้าอีกต่อไป บุคคลจำนวนมากอาจรู้สึกว่าจำเป็นต้องทำให้แน่ใจ ว่าความยุติธรรมได้รับการตอบแทน โดยเฉพาะอย่างยิ่งในความสัมพันธ์กับผู้ที่ก่ออาชญากรรมต่อโลกและมนุษยชาติ เป็นที่เข้าใจกันว่าจะมีวันที่ต้องชดใช้ความผิดสำหรับผู้ที่กระทำการด้วยความอาฆาตพยาบาท อย่างไรก็ตาม สิ่งสำคัญคือ ต้องตระหนักว่าความรับผิดชอบนี้เกิดขึ้นที่ระดับจิตวิญญาณ และอาจไม่แสดงออกมาในลักษณะที่หลายคนต้องการเห็น สิ่งสำคัญคือ ต้องรักษาจุดยืนของผู้สังเกตการณ์ ผู้รู้ เพื่อให้แน่ใจว่าอารมณ์ของคุณจะไม่กลายเป็นความเกลียดชัง หรือความปรารถนาให้จิตวิญญาณของผู้อื่นต้องตายณจุดนั้น คุณเสี่ยงที่จะกลายเป็นไม่ต่างจากผู้ที่ก่ออาชญากรรมนั้นจำไว้ว่าทุกอย่างดำเนินไปตามลำดับของพระเจ้า ผู้ที่กระทำการอย่างไม่ยุติธรรม จะต้องรับผิดชอบต่อการกระทำของตน ในท้ายที่สุดแม้คุณจะไม่เห็นความรับผิดชอบนั้นในทันทีก็ตาม เชื่อเถิดว่าทุกอย่างดำเนินไปตามแผนการอันศักดิ์สิทธิ์ศรัทธาว่าความยุติธรรมจะได้รับการตอบแทนตามเหตุและปัจจัย ถึงเวลาที่จะก้าวไปสู่ตัวตนใหม่ของคุณ ยอมรับการเดินทางแห่งการเปลี่ยนแปลงที่รออยู่ข้างหน้า ในขณะที่คุณปล่อยวางทุกสิ่งที่ไม่เป็นประโยชน์ต่อจุดมุ่งหมายสูงสุดของคุณในไทม์ไลน์ใหม่นี้ ช่วงเวลาสำคัญให้คุณละทิ้งนิสัยเก่าๆ ความเชื่อที่จำกัด ภาระทางอารมณ์ที่คอยฉุดรั้งคุณไว้จากการบรรลุศักยภาพสูงสุดของคุณ ขณะที่คุณก้าวผ่านช่วงแห่งการเปลี่ยนแปลงครั้งใหญ่ ควรใช้โอกาสนี้เรียนรู้จากข้อมูลเชิงลึก และการเปิดเผยต่างๆที่นำเสนอต่อคุณ โปรดจำไว้ว่า นี่เป็นช่วงเวลาแห่งการเปิดเผยและการเปิดเผยที่เข้มข้น กระบวนการนี้ไม่เพียงแต่เกี่ยวข้องกับการเปลี่ยนแปลงภายนอกเท่านั้น แต่ยังเกี่ยวข้องกับการทำความเข้าใจ การเปลี่ยนแปลงภายในที่สะท้อนถึงการเปลี่ยนแปลง ที่เกิดขึ้นรอบตัวคุณ ไม่ว่าจะเป็นการเปลี่ยนแปลงภายในหรือภายนอก จงตระหนักว่าบทเรียนแต่ละบทเรียน ที่ได้เรียนรู้ ถือเป็นก้าวสำคัญบนเส้นทางสู่การตรัสรู้ และวิวัฒนาการส่วนตัวคุณ คุณคือแสงแห่งชีวิตที่งดงามส่องประกายความคิดเชิงบวกและความหวัง ปล่อยให้ความฉลาดภายในของคุณ ส่องประกาย ให้ทุกคนได้เห็น สร้างแรงบันดาลใจ ให้คนอื่นๆเริ่มต้นการเดินทาง สู่การค้นพบและการเปลี่ยนแปลงภายในตนเอง เรารักคุณ ให้เกียรติคุณ เรา รักคุณเสมอ พวกเราสภาสูงแห่งดาวซิเรียส